สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องยายมุกดา Mukda Channel นะคะ การดูดวงดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมากตราบใดที่ยังไม่ดูดวงส่วนตัวเนาะนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะดูยายไลฟ์สดก็ติดตามยายได้นะคะ ยายไลฟ์สดทุกวันเวลา6โมงถึง8โมงอยู่ทาง TikTok พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ยายมุกดาดูดวงจะเห็นเลยนะคะ หัวข้อวันนี้ คนที่เงียบไป คนที่เลิกกัน คนที่ทะเลาะกัน คนที่ห่างกัน เขาส่องเราบ้างไหมนะคะ คนที่เลิกกัน คนที่เงียบกัน คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ คนที่มีปัญหากัน เขาส่องเราบ้างไหมนะ ยายขอเลือกด้านขวากันแล้วกันเนาะนะคะ เข้าสู่หัวข้อกันเลย คนที่นิ่งเงียบไปเขาส่องเราบ้างไหมนะคะ มาเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูก่อน ยายใช้ไพ่ชุดเก่ากึกเลยเนี่ย ว้าว Chariot คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลได้ต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศต่างภาษา เราอาจจะติดต่ออยู่กับคนทางไกลก็ได้นะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะพูดคุยอยู่ทางโซเชียลออนไลน์เนาะ คนราศีกรกฎคนธาตุน้ำนะคะ เด็กดาบเด็กดื้อ <laughs> นะคะ คนธาตุลม บางครั้งบางทีการที่เรามีอีโก้มั่นใจตัวเองอาจจะไม่เป็นผลดีนะคะ The World โอ้ คนทางไกลส่วนมากเนาะ หลายท่านหลายคนติดต่ออยู่กับคนทางไกลโลกโซเชียลออนไลน์ บางครั้งบางทีอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ บางทีอาจจะดีเกินคาดก็ได้นะคะ ใจเย็นๆ บางคนอาจจะแย้งว่าทำไมเขาไม่ติดต่อมา เขาจะติดต่อมาไหม เขาจะไปต่อไหมนะคะ คนคนนี้เขาจะติดต่อมานะคะ ใจเย็นๆเด้อสองไม้เท้ากำลังรอคอยนะคะ คนธาตุไฟนะคะธาตุไม่ตรงราศีไม่ตรงก็ดูได้นะคะ เนื้อเรื่องตรงก็ดูได้นะ ใจเย็นๆนะคะ เข้าสู่เนื้อเรื่องเลยค่ะ เขาส่องเราบ้างไหมคนที่นิ่งเงียบไป คนที่ทะเลาะกัน ออกมาใบแรกก็เด็กถือดาบเลย คนคนนี้เป็นคนหัวดื้อนะ คนคนนี้เป็นคนไม่ค่อยจะฟังใคร คนคนนี้กับเราอาจจะมีประเด็นอาจจะมีปัญหากันเนาะ อาจจะทะเลาะกันก็ได้ หรือคนคนนี้เขาเป็นคนมั่นใจในตัวเองนะคะ เขาไม่ค่อยฟังใคร ส่องไหมส่องนะคะเนี่ยนิ่งเงียบแบบนี้รักนะคะ คิดถึงนะคะ ไม่ใช่ว่านิ่งๆเงียบๆแล้วไม่รักไม่คิดถึงไม่อือไม่ฮือไม่สน คิดถึงค่ะ คิดเยอะคิดหนักเหมือนกัน คิดถึงเหมือนกัน คิดอยากไปหาอยากไปต่ออยากมาต่อเขาส่องเราบ้างไหมเขาคิดถึงเราบ้างไหมนะคะ คิดนะคะส่องบ้างไหมส่องเป็นบางครั้งนะคะ ด้วยความที่เป็นคนอีโก้เนาะ8ถ้วย หลายท่านหลายคนอาจจะเลิกกันไป อาจจะนิ่งเงียบกันไป ไม่ได้พูดได้คุยกัน อาจจะมีปัญหากันทะเลาะกันหรือเปล่านี่นะคะ เขายังคิดถึงอยู่นะคะ เขายังคิดฮอดอยู่นะคะ คนคนนี้อาจจะ หันหลังให้กันไปแล้วนะคะ แต่ใจเขายังคิดถึงอยู่อาจจะยุ่งยุ่ง ยุ่งเรื่องอะไร ยุ่งเรื่องงานไหม มีเรื่องยุ่งยุ่งเข้ามาในชีวิต มีเรื่องต้องคิดต้องสนใจนะคะ เด็กถือถ้วย อยากมาขอโอกาสนะคะ รู้ตัวแล้วว่าผิด อยากมาขอโอกาส อยากจะรู้ อยากจะไปต่อ อยากจะผูกสัมพันธ์ เธออย่าทิ้งฉันไปเลยนะแน่ ในใจเขาถึงจะห่างกันไป บางคนอาจจะห่างกัน3วัน3อาทิตย์3เดือน3ปีเป็นไปได้หมดนะ ในใจเขายังมีเรา ยังคิดถึง ยังอยากพบอยากเจอ เร็วๆนี้จะมีข่าวดีเข้ามาหลังจากดูคลิปนี้ภายใน8วันนี้เขาอาจจะติดต่อมาก็ได้นะคะ เขาคิดถึงอยู่นะคะ คนคนนี้เพียงแต่ว่าเป็นคนอีโก้ไม่ค่อยจะยอมใครส่องไหมส่องนะคะ เป็นคนอีโก้อยู่แบบเหงาๆอยู่แบบนิ่งๆอยู่แบบเงียบๆ แต่ใจยังมีเรานะคะ ยังมีคุณอยู่นะคะส่องไหมส่อง ถึงจะส่องไม่บอง แต่ก็ส่อง ส่องแล้วคิดส่องแล้ว ไม่ลืมนะคะ บางครั้งบางทีคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปได้ ไพ่ The Magician บางทีเราคิดว่าเป็นไปไม่ได้แม่หมอเขามีคนอื่นไปแล้ว เขาไม่กลับมาแล้ว บางคนบอกว่าเลิกกันไปนานแล้วไม่กลับมา มันเป็นไปได้ บางครั้งบางทีคำว่ากลับมากลับมาอาจจะกลับมาพูดมาคุย กลับมาอาจจะกลับมาเพื่อถามไถ่เพื่อถามข่าวก็เป็นไปได้คำว่าส่องไม่จำเป็นต้องส่องโซเชียลออนไลน์ อาจจะส่องแบบ ถามจากเพื่อนจากฝูง ถามจากญาติพี่น้อง ถามข่าวจากญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ นะคะราชินีไม้เท้ายังคิดถึงยังมีเราอยู่นะคะ ยังรอคอยยังอยากจะกลับมานะคะ The Death หลายท่านหลายคนอาจจะมีการจบกันไปเลิกกันไป แต่ก็ยังมีความหวังว่าเขาจะกลับมาไหม ยังไงก็กลับมานะคะ บางคนอาจจะเลิกกันไป ไม่ติดต่อไม่อือไม่ฮือแล้วเขาส่องบ้างไหมเขาจะกลับมาหกไม้เท้าขยายด้วย The World ยังไงก็ move on เป็นวงกลมกลับมานะคะหกไม้เท้าขยายด้วย The World ยังไงคนคนนี้ก็กลับมา เขายังมีเราอยู่ในใจ ยังคิดถึงยังคิดฮอดนะคะ เหมือนเขาบอกว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วไม่คลาดเป็นไปได้ ราชินีเหรียญ ยังคิดถึงยังรอ คุณก็ยังรอเขาอยู่นี่นานแค่ไหนก็ยังรอ แค่เขามาถามข่าว แค่เขามาถามความเคลื่อนไหวมาถามข่าวเราเราก็ดีใจแล้วล่ะนะคะ มันเป็นด้วยวิบากกรรม ทำให้เรากับเขา ต้องนิ่งเงียบกันไปต้องเลิกกันไปนะคะ Judgment ทำแบบไหนได้แบบนั้นเขาบอกว่าไพ่เวรกรรม นะคะช่วงนี้ให้ทำบุญ ถวายผ้าห่อศพโลงศพทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเด้อทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาชีวิตจะได้ลื่นได้ไหลนะคะหลังจากท่านดูคลิปนี้ภายใน1อาทิตย์นี้เขาอาจจะติดต่อกลับมาก็ได้นะคะสองไม้เท้า คนคนนี้เป็นคนทางไกลจริงบางคนอาจจะติดต่ออยู่กับคนทางไกลติดต่อผ่านโซเชียลออนไลน์ติดต่อผ่านเว็บเดทหาคู่ต่างๆเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองบางคู่บางคนอาจจะเลิกกันไปนิ่งเงียบกันไปไม่ติดต่อมานะคะเขาส่องไหมเขาคิดถึงอยู่นะคะในใจกำลังอยากจะตัดสินใจกำลังมีเรื่อง อะไรสักอย่างอยากจะเดินทางมาหาอยากไปต่ออยากรู้สึกอยากจะ เข้ามาในชีวิตเรานะคะเรื่องราวต่างๆจะดีขึ้นเร็วๆนี้หลายเรื่องหลายอย่างกำลังจะเริ่มต้นกำลังจะดีขึ้นนะคะบางท่านบางคน รอมานานแล้วอยากให้เขากลับมาเขาติดต่อกลับมาหลังจากดูคลิปนี้ ภายใน8วันนี้ภายใน1อาทิตย์นี้เขาจะติดต่อกลับมาเขาก็เอาเราออกจากหัวไม่ได้เหมือนเราเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ว่าจะลืมแต่กลับจำ พอจะจำกลับลืมอะไรประมาณนี้นะมันจะเป็นอยู่อย่างนี้นะคะถามว่าเขารักไหมเขารักนะคะเขาคิดถึงนะคะคนคนนี้บางคนอาจจะจดทะเบียนสมรสกันบางคนอาจจะมี เป็นครอบครัวมีลูกมีเต้าหรือบางคนอาจจะได้ฟ้องร้องหย่ากันอะไรประมาณนี้นะคะแต่ตอนนี้ถามว่าเขาเลิกไหมเขายังไม่เลิกเขากลับมาครั้งนี้จะดีขึ้นบางคนนี่ทะเลาะกันแบบจะเป็นจะตายบ้านจะแตก นะคะนิ่งเงียบกันไปเอาใจเย็นๆใจเย็น หรือบางคนอาจบางคู่ เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่เขาอาจจะมีโลกสองใบเราจับได้อะไรประมาณนี้หรือตัวเรามีโลกสองใบตัดสินใจไม่ได้ตัดสินใจไม่ขาด จะเอายังไงกับชีวิตจะเอายังไงจะไปยังไง นะรอคอยมานานแล้วเหนื่อยแล้วเหงาแล้วเมื่อไหร่คุณจะกลับมาเมื่อไหร่จะได้พบได้เจอคิดถึงเหลือเกินใจเย็นใจเย็นยังไงก็กลับมานะคะ โอ้มีพลังงานชาวต่างชาติมากเป็นพลังงานชาวต่างชาติสูงนะคะ คนคนนี้อาจจะอายุมากกว่าบวกลบคูณหารอย่างน้อยๆ5 ถึง 10 ปีขึ้นนะคะ อายุมากกว่าคุณนะคะถ้าคุณอายุมากกว่าเขาคุณก็อายุมากกว่า5 ถึง 10 ปีขึ้นนะยังมีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ยังมีโอกาสจะได้ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ บางคนอาจจะ นอนไม่ได้กิน นอนไม่ได้ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ กินไม่ได้ คิดเยอะ คิดมาก คิดถึงตั้งแต่เกิดเรื่องทำไมเขาหายไปเลยทำไมเขาเงียบไปเลย ว้าว The Sun กลับมาครั้งนี้จะดีขึ้น กลับมาครั้งนี้ เขาจะชัดเจนขึ้นนะคะ กลับมาครั้งนี้ หลายเรื่องหลายอย่างจะเปลี่ยนไป เขาจะไม่ให้เราคิดเยอะ เขาจะไม่ให้เราคิดมากแล้ว เรากับเขาคือคู่กัน เรากับเขาคือคนที่ใช่นะคะ บางคนอาจจะเคยทะเลาะกันแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยหายไปเฉย ไม่มีปี่มีขลุ่ยทะเลาะกันแบบรุนแรงเลิกลากันเลย บางคนอาจจะอยู่ดีๆหายไปไม่ติดต่อมา เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเซอร์ไพรส์นะคะ คนคนนี้เขาจะติดต่อมา เขาจะกลับมานะคะ เขาส่องเราบ้างไหม เขาคิดถึงเราบ้างไหม คิดถึงนะคะ ส่อง เขาส่องเรานะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ ที่เขากับเราจะไปต่อได้นะคะ ใจเย็นๆนะ ส่อง ติดต่อกันทางโซเชียลออนไลน์นะคะ คนคนนี้เขาส่อง คนคนนี้เขาคิดถึง เขารัก เขาอยากไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เป็นไปได้ที่เขากับเรามีโอกาสจะได้สานสัมพันธ์กัน เป็นไปได้ คนคนนี้เขามีใจรักเรานะคะ เขากับเราคือคนที่ใช่ บางคนอาจจะสถานะไม่ชัดเจน ตอนนี้เขาอาจจะชัดเจน ตอนนี้เขากับเรามีเรื่องดีๆ ต้องพูดต้องคุยกันแล้วนะคะ ขอให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไป หลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาติดๆขัดๆ มันจะลื่นจะไหลแล้วนะคะ เขาส่องเรา ว้าว The Wheel of Fortune ขยายด้วย3ถ้วย ยังไงคนคนนี้ก็กลับมา ยังไงคนคนนี้กับเราก็เป็นคู่กัน เป็นอะไรที่มีโอกาสไปต่อ เรากับเขาเป็นคู่ที่ได้พบได้เจอกันนะคะ ที่มีนี่ไง บางคนอยู่ด้วยกันแล้ว เคยมี 18 บวกแล้วคิดถึงเสน่หา ยังไม่ลืมนะ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ฉันยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ บางท่านบางคนอาจจะไม่มั่นใจเลยเขารักฉันจริงไหม เขาเป็นยังไง เขาหลอกไหมโน่นนี่นั่นสารพัดคำถามนะคะ เขาทำให้เราเจ็บ เขาทำให้เราคิดถึง เขาทำให้เราคิดฮอดนะคะ ตัวเขาก็คิดถึงเหมือนกัน 2ถ้วย ว้าว ไพ่ออกมาดีนะ ไพ่ชุดนี้ 2ถ้วย เขากับเราคือคู่กัน อยากไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขามีเราคนเดียว เราก็มีเขาคนเดียว ต่างคนต่างมีในใจ ก่อนหน้านั้นมีเรื่องหลายเรื่องเข้ามาในชีวิต เขาอาจจะมีคนอื่น หรือตัวเราอาจจะมีคนอื่นเข้ามานะ จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเร็วๆนี้ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าให้โอกาสเขา เขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมานะ กลับมาแล้วจะดีขึ้นนะคะ บางคนที่เข้ามาดูคลิปยายอาจจะเคยอกหักผิดหวัง อาจจะเป็นแม่ม่ายอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะ จากนี้ไปชีวิตของท่านจะมีสิ่งดีๆเข้ามา บางคนเลิกกันไปแล้วก็ไม่ลืม ถ้ามีคนอื่นเข้ามาก็ไม่สนใจ รอคอยแต่คนคนนี้ รอคอยแต่คนเดียวนี่ ไม่คิดถึงใคร ไม่สนใจใครนะคะ ใจเย็นๆ บางครั้งบางทีใจร้อน อยากพบอยากเจอ อยากมาก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ พอจะไปก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรที่ร้อนรุ่มเหลือเกินนะคะ ใจเย็นๆทำอะไรอย่าใช้อารมณ์ตัดสิน ให้ใช้สติปัญญาตัดสิน The Chariot นะคะ ชาวต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศต่างภาษา ถ้าเขาสัญญาว่าเขาจะเดินทางมาหา ยังไงเขาก็จะเดินทางมาหา กลับมาครั้งนี้เขาจะให้ความช่วยเหลือ เขาจะ support เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน เรื่องความรัก เขาจะ support เราเต็มที่นะคะ ช่วงนี้ถ้าว่างๆให้ทำบุญบ้างนะ เผื่อว่าสิ่งต่างๆมันจะดีขึ้นนะคะ อะไรที่เข้ามาในชีวิตจะดีขึ้น ว้าว King เหรียญนะคะ กลับมาครั้งนี้เขาจะดีนะคะ กลับมาครั้งนี้เขาจะ support เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเขาจะ support เราหมดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ขอให้ท่านสมหวังกับทุกอย่างค่ะ ติดตามช่องยายมุกดาได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ